รถไฟใต้ดินเที่ยงคืน อากิระนั่งคนเดียวในตู้รถไฟใต้ดินขบวนสุดท้าย แสงไฟฟลูออเรสเซนต์กระพริบผิดปกติ ส่องให้เห็นเบาะนั่งสีน้ำเงินเก่าที่มีรอยขีดข่วนแปลกๆ รอยที่ดูเหมือนเล็บมนุษย์เกาลงไป รถไฟแล่นผ่านอุโมงค์มืดมิด เสียงล้อเหล็กเสียดสีกับราง แต่เสียงนั้นไม่ใช่เสียงปกติ มันฟังดูเหมือนเสียงกรีดร้อง เสียงของคนที่กำลังทรมาน เสียงที่ดังขึ้นเรื่อยๆ จนแทบจะแทงหู แสงไฟดับลงทั้งตู้ ทิ้งให้มีเพียงแสงจากสถานีที่วิ่งผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในความมืดมิด อากิระเห็นรูปร่างคลุมเครือนั่งตรงข้ามเขา รูปร่างที่ไม่ได้อยู่ที่นั่นก่อนหน้านี้ พอแสงกลับมา สิ่งที่นั่งตรงข้ามทำให้เขาเหงื่อออกเต็มตัว ผู้หญิงในชุดขาวปนเปื้อนเลือด ใบหน้าเป็นแผลเปื่อยยุ่ย เนื้อหนังหลุดออกมาเป็นเศษๆ ดวงตาข้างหนึ่งถลนออกมาแขวนห้อยที่แก้ม ส่วนดวงตาอีกข้างเหลือแต่เบ้าที่มีเลือดไหลซึม ผู้หญิงนั้นเอนหัวไปด้านข้างในมุมผิดธรรมชาติ เสียงกระดูกคอหักดังชัดเจน ปากที่เหวอกว้างเผยให้เห็นฟันที่หักเสียหาย และลิ้นที่เป็นสีดำเน่าเปื่อย เลือดหยดออกมาจากปาก ไหลยงบนเสื้อขาวจนเป็นคราบแดงเข้ม กลิ่นเหม็นเน่าเริ่มลอยมาในตู้รถไฟ กลิ่นของเนื้อหนังที่เปื่อยเน่า ผสมกับกลิ่นเลือด จนอากิมนะต้องใช้มือปิดจมูก ความคลื่นไส้รุนแรงจนเขาแทบจะอาเจียน รถไฟหยุดที่สถานีที่ไม่มีป้ายชื่อ สถานีที่มีแต่ความมืดมิด ประตูเปิดออก แต่ไม่มีใครขึ้นหรือลง มีเพียงลมหนาวเย็นโชยเข้ามา พร้อมกับเสียงกรีดร้องจากชานชาลา ผู้หญิงในชุดขาวลุกขึ้นยืน ตัวโซซัดเซเหมือนหุ่นขาดเส้นใย เธอเดินเข้ามาหาอากิระอย่างช้าๆ เท้าเปล่าที่มีเล็บเท้ายาวผิดปกติ ทิ้งรอยเลือดบนพื้นรถไฟ อากิระพยายามจะลุกขึ้นวิ่งหนี แต่ร่างกายไม่เชื่อฟัง เหมือนมีอะไรบางอย่างกดทับอยู่บนอก ขณะที่ผู้หญิงนั้นค่อยๆเข้ามาใกล้ ดวงตาที่ถลนมองตรงเข้ามาในตัวเขา เธอเอื้อมมือที่เหลือแต่กระดูกและเศษเนื้อมาแตะใบหน้าของเขา เล็บที่ยาวและแหลมคม เกาผิวหนังจนเป็นแผลเป็นเลือด ความเจ็บปวดแสบร้อนลุกลามไปทั่วใบหน้า เสียงหัวเราะแสบหูดังขึ้นในตู้รถไฟ เสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น เสียงของคนที่ตายแล้วแต่ยังติดอยู่ในรถไฟเที่ยงคืนแห่งนี้ รถไฟเริ่มแล่นเข้าสู่อุโมงค์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด อากิระรู้ว่าเขาจะไม่ได้ลงจากรถไฟขบวนนี้อีกแล้ว แล้วเร็วๆนี้ เขาจะกลายเป็นหนึ่งในผู้โดยสารที่ติดอยู่ในรถไฟใต้ดินเที่ยงคืนตลอดไป